สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมวัดแขกคลอง4ที่กำลังเป็นที่นิยมนะ จะมาบอกขั้นตอนในการไหว้ทั้งหมดอย่างละเอียดเลยนะคะ นี่ขั้นตอนแรกนะ เรามาถึงที่หน้าวัดแขกนะคะ เข้ามาซ้ายขวาก็จะเป็นพื้นที่สำหรับมีให้กราบไหว้ และด้านหน้านี้จะเป็นเครื่องไหว้นะคะ สามารถทำบุญได้ราคาเริ่มต้นที่ 100 บาท และใครที่แต่งตัวไม่สุภาพนะ นุ่งสั้นมาหรือว่าใส่สายเดี่ยวมา ตรงจุดนี้จะมีผ้าคลุมให้นะคะ ก็คือจะต้องคลุมเสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนเหมือนนี่นะ เพราะเราพอดีเราใส่กระโปรงสั้นมานะคะ ขั้นตอนนะ เดี๋ยวเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็เตรียมของสักการะมา ข้างหน้าก็จะมีจุดไหว้นะคะ ก็จะบอกขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างมา เริ่มต้นเริ่มจากตรงไหนนะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ย เราเริ่มต้นที่จุดธูป5ดอกนะคะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานสื่อถึงองค์ท่านนะคะ หลังจากที่จุดธูปเรียบร้อยแล้วก็มาสั่นกระดิ่งตรงหอระฆังนะคะ แล้วก็เดินตรงมาหาที่บริเวณด้านหน้ามหาพราหมณ์ เดี๋ยวพราหมณ์เนี่ยจะบอกขั้นตอนการไหว้ให้นะ แต่ตลอดขั้นตอนนี้เราต้องไม่พูดไม่จาอะไรกับใครเลยนะคะ ถ้าเกิดพราหมณ์ถามก็คือตอบได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพูดนะคะ เพราะว่าต้องใช้สมาธิ พราหมณ์จะบอกขั้นตอนการพิธีนะ ก็คือให้แนะนำตัวกับองค์แม่นะคะ ยังไม่ต้องขอพร แล้วหลังจากที่พราหมณ์ทำการถวายของเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สั่นกระดิ่ง พอเริ่มสั่นกระดิ่งเนี่ย เราจะเริ่มทำการอธิษฐานพรที่เราจะขอ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการขอพรกันนะคะ อันนี้คือถวายของแล้วนะ อันนี้เริ่มถวายของ แล้วก็พราหมณ์ก็จะเดินเข้าไปหาองค์แม่นะคะ พอพราหมณ์เริ่มที่จะทำการสั่นกระดิ่งเนี่ย เราถึงจะเริ่มตั้งจิตอธิษฐาน ขอในสิ่งที่เราตั้งใจจะขอ แนะนำว่าให้ขอเพียงอย่างเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ พราหมณ์ก็จะทำการสั่นกระดิ่งและเราก็ตั้งจิตอธิษฐานเลย พอหลังจากเสร็จพิธีตรงนี้เสร็จ เราก็เดินรอบโบสถ์นะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์เล็กๆเนี่ยแหละไม่ใหญ่มากนะคะ ก็เดินรอบโบสถ์แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมด3รอบ พอขอเสร็จหลังจากนี้ปุ๊บเราจะไปขอองค์ไหนที่เราตั้งใจมาพิเศษก็ได้แล้วแต่ตรงนี้จะเป็นพระแม่อุมานะคะ พระแม่กาลี ก็จะมีจุดต่างๆ ก็จะมีบางจุดก็จะบอกชื่อ บางจุดก็ไม่ได้บอกนะ เราก็ต้องใช้วิธีจำเอานะคะ เนี่ยเราก็เดินไหว้เดินขอตามที่เราต้องการได้เลย แต่ที่สำคัญก็คือตอนที่เราจุดธูปอธิษฐานเนี่ย ต้องทำจิตใจให้แน่วแน่นะ ตั้งสมาธิไม่พูดไม่จานะ ไม่ห้ามพูดกับใครนะคะ แล้วก็พอจุดธูปเสร็จก็ไปสั่นกระดิ่งสั่นหอระฆัง แล้วถึงตรงไปที่พราหมณ์นะ อย่าลืมนะ อย่าข้ามขั้นตอนนะคะ ถ้ายังไงก็ใครสะดวกก็เชิญไปมูนะ ที่ search ใน GPS ได้เลยค่ะ วัดแขกคลอง4นะคะ จะเป็นคลอง4ธัญญะ ถ้ายังไงก็ลองดูนะ ขอให้ได้สมปรารถนากันทุกคนนะคะ